เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับแอมอีกแล้วนะครับ จะพาเพื่อนๆมาให้ดูนะ วันนี้ผมมาออกบูธนะครับผมที่โรบินสันลาดกระบังนะฮะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆมาดูว่า ทางบูธเราเอารถอะไรมาโชว์บ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน มา เอาละครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว MG ZS นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 2020 เป็นตัวล่าสุดเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวท็อปนะฮะ จะเป็นตัว X Plus นะฮะ สังเกตว่าไฟหน้าเปลี่ยน ไปแล้วนะครับ เปลี่ยนแบบแล้ว ลายล้อแม็กก็เปลี่ยนแล้วนะครับผม กระจังหน้าเราก็ได้รับการอัปเกรดแล้วนะครับ เปลี่ยนด้วยสวยๆเลยนะครับ มาดูด้านข้างกันนะฮะ อันนี้จะบอกว่าเดิมๆเลยนะครับ ที่เหมือนชุดแต่งนี่ไม่ใช่นะ นี่คือมากับตัวรถเลยนะครับผม นี่ ไฟท้ายนะครับเป็น LED แล้วนะ นี่เป็น LED ทั้ง 2 ตัวแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3ก็เป็น LED เช่นกันนะครับผม เช่นเคยที่ผมเคยโชว์ไปนี่ก็ไม่ใช่ชุดแต่งนะ อันนี้ติดมากับตัวรถอยู่แล้วนะครับผม เห็นไหมฮะ ซื้อแบบสวยแล้วไม่ต้องแต่งเลยเนาะ เอาละครับเรามาดูภายในของ MG ZS ตัวนี้กันบ้างเนาะว่าจะเป็นยังไง งอ two-tone นะครับ เป็น two-tone สีน้ำตาลดำนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อป ผมเข้ามานั่งดูก่อน อ๋อ นี่ครับผม สวยๆ โอเคครับผมสังเกตเลยนะ ตัวใหม่ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัว 2020 มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะ เอาเท่าที่เห็นก่อนนะ เพราะว่าอันนี้คลิปสั้นๆนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือที่ผมเห็นนะ แน่นอนว่าจอตัวนี้มันใหญ่ขึ้นมัน 10 นิ้วเนาะ ตอนแรกมันเป็นจอเล็กๆ 8 นิ้วเท่านั้นเองครับ ตัวนี้เป็น 10 นิ้วแล้วก็ เป็น จอประเภทเดียว เป็นจอตัวเดียวกับ MG HS ตัวใหญ่ของรุ่นพี่เลยนะครับผม นี่มาใส่ในรุ่นน้องด้วย ออปชั่นจัดครบเต็มจริงๆนะครับ ตรงนี้นะ มีการดีไซน์ที่ออกแบบมาให้มีช่องตรงนี้สังเกตไหมครับ ข้างนี้ไม่มีนะ สังเกตว่าทำไมถึงข้างนี้ไม่มีและข้างนี้มีนะครับ เพราะ MG เนี่ยออกแบบมาให้ ใช้งานได้เกิดประโยชน์สูงสุดคือ เมื่อคนที่นั่งฝั่งตรงนี้นะครับ เขาต้องการที่จะชาร์จมือถือนะ เขาสามารถชาร์จตรงช่องนี้ได้เห็นไหมฮะ พอชาร์จเสร็จแล้วนะครับ เขาสามารถลากสายออกด้านข้างนี้ได้เลย ไม่ต้องมาเกะกะตรงนี้นะครับผม ซึ่งออกแบบได้ใส่ใจดีมากๆต่อมานะครับ ตัวใหม่อัปเดตอะไรบ้าง ตรงนี้นะจะไม่มีเบรกมือให้ดึงแล้วนะครับ จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าตรงนี้นะครับ จะเป็นเบรกมือไฟฟ้า มีออโต้โฮให้ด้วยนะครับ เอาไว้ขับเวลารถติดเนาะ หลายๆคนอาจจะงง เอ๊ะออโต้โฮคืออะไรง่ายๆผมยกตัวอย่าง สมมติแอมขับรถนะครับ ขับรถไปปื๊ด รถติดไฟแดงข้างหน้า ติดปุ๊บ ปกติทำอะไรเหยียบเบรกใช่ไหมครับ เราเหยียบเบรกอืด แล้วถอนเบรกได้เลย พอรถหยุดนะฮะ เราถอนเบรกออกมาได้เลย รถจะไม่เคลื่อนตัวไปไหนนะครับผม จนกระทั่งเราแตะคันเร่งปึ้ง รถถึงจะออกตัวไป นั่นทำให้อะไร นั่นทำให้เราขับขี่ได้ไม่เมื่อย ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเหยียบเบรกกดตลอดเวลานะครับ น่องไม่โป่งละ <laughs> นะครับ ดีมากๆ อีกอันนึงนะครับก็คือ ไอ้เบรกมือไฟฟ้าหลายๆคนบอกโอ้ยเอามาทำไมเบรกมือไฟฟ้านู่นนี่นั่นนะผมบอกก่อนเลยนะ ประโยชน์ของมันคืออะไร นึกภาพผู้หญิงนะฮะผู้หญิงคุณผู้หญิงตัวเล็กๆเพื่อนๆตัวเล็กๆนะ จะมานั่งใช้แบบกำลังดึงอืด เวลาจะเบรกมือเนี่ยมันก็อาจจะเบรกไม่อยู่หรืออาจจะดึงไม่สุดนึกออกไหมครับอาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นได้เนาะแต่เพื่อความ safety นะครับเรามีนี่ฮะระบบนี้เวลาจะดึงเบรกมือไฟฟ้าเราแค่ดึงเบาๆ กึ๊กแค่นี้เองนะครับเวลาจะเอาลงทำไงเหยียบเบรกกดลงกึ๊กเบาๆนะครับผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับก็สามารถใช้งานได้ผู้ชายที่ใช้งานมีแรงดีอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้แรงครับผมไฮโซไฮโซไปกดเบาๆเท่านั้นเอง สวยๆหล่อๆไม่จำเป็นต้องโชว์กล้าม <laughs> นะฮะ โอเคและแน่นอนนะครับ Panoramic Sunroof และด้านหลังนะครับ อันนี้สวยสวยแน่นอนตัวนี้เปิดได้ด้วย นะครับผมสามารถใช้คำสั่ง Hello MG แล้วก็เปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผมสามารถเอาตัวโผล่ขึ้นไปได้ เปิดรับลมก็ได้แล้วก็มีตัวแผงกันแมลงให้ด้วยกันแมลงกันลมอยู่ด้านหน้านี้นะครับหลังจากเปิดไปแล้วเนาะมันจะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติมีทั้ง2รุ่นเลยทั้ง MG ZS และ HS นะครับผมในตัวท็อปนะ นี่เลยครับผมตัวนี้เป็น MG HS นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปที่สุดเลยนะครับผมที่มาโชว์ตัวนี้จะเป็นสีเงินนะครับผมหลายๆคนชอบมากๆเลยสีนี้นะ ดูกันได้เลย มีความ elegant มากนะครับผม แต่เชื่อไหมว่า จุดเด่นเขาไม่ได้มีอยู่แค่ข้างนอก จุดเด่นอยู่ที่ข้างในด้วยครับผมเดี๋ยวมาดูกัน โอ้ two-tone นะครับ ธรรมดาที่ไหน <laughs> เป็นไงครับเป็นไงครับ ตัวนี้นะครับจุดเด่นของเขาคืออย่างแรกแน่นอนว่าเป็นเบาะนะครับเบาะหนัง two-tone นะครับผมเป็น แล้วก็จะมีจอขนาด10 นิ้วอยู่ตรงนี้นะครับจะมี option มากมายหลายอย่างเลยตรงนี้ผมทำคลิปไปแล้วนะเดี๋ยวไปดูในช่องผมได้นะครับผม แล้วก็ตัวท็อปนะครับก็จะมีปุ่ม Super Sport นี้นะครับผม นี่ปุ่ม Super Sport อยู่นี้เลยเวลาใช้งานนะครับไม่ต้องไปนั่งเอามือเอื้อมล้วงปุ่มอะไรต่างๆอยู่ตรงเกียร์แล้วนะครับผมก็คือเอานิ้วโป้งกดปุ๊บเปลี่ยนโหมดได้เลยนะครับผมหลังจากกดเปลี่ยนโหมดแล้วเนี่ยก็หน้าจอจะมีการเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ในคลิปอธิบายไว้แล้วเช่นกันเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม นี่สวยเลยครับผม ที่เจ๋งกว่านั้นที่หลายๆคนไม่ทราบเนาะ ตัวนี้นะครับผมที่วางแขนเนี่ยนะครับผมที่สามารถเลื่อนออกเลื่อนเข้าได้เนี่ย เวลาเปิดออกมานะครับผมข้างใน นี่จะมีช่องทำความเย็นด้วยนะครับ ผมชอบบอกว่ามันมีตู้เย็นอยู่ข้างในอะเนาะในรถเนาะคือถ้าเกิดว่าเราวางพวกเครื่องดื่มกระป๋องไว้ในนี้นะครับ1 2 3 4กระป๋องไว้ข้างล่างเนี้ย <coughs> เอาไว้ข้างในเนี้ยนะครับ ก็คือมันจะทำให้อุณหภูมิของ น้ำที่เราวางไว้เนี่ย เย็นตลอดเวลานะครับผม คือเวลาเราหิวน้ำอะไรต่างๆเราหยิบขึ้นมาเนี่ยชื่นใจนะครับ ดื่มได้เลยแก้ง่วงได้สบายๆนะครับผม นี่ดีมากๆนะครับ นี่ครับ กระจกตัดแสงอัตโนมัติแบบไร้ขอบนะครับผม กว้างเต็มๆเลยนะฮะ มองเห็นชัดเจน อีกอันนึงที่เจ๋งนะ ที่ผมไปลองขับมาแล้วนะ ตัวเนี้ย คือ ระบบช่วยขับขี่ของเขานะครับผม เดี๋ยวผมเข้าข้างในหน่อย ที่แอมประทับใจแล้วกัน เรียกว่าประทับใจส่วนตัวเลย เพราะว่าผมก็ขับรถมาหลายหลายแบบหลายคันหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะฮะ ที่ผมประทับใจที่สุดละนะครับผมก็คือ ถ้าในรถที่ผมเคยขายมาเนี่ยนะ เวลาเราจะออกนอกเลนนะครับผมมันต้องรอรถแบบแถออกนอกเลนไปจนแบบ ใกล้ๆเลนแล้วถึงจะดึงงึด นึกออกไหมครับ ดึงอึดเข้ามาให้แล้วก็คงที่ให้ แต่คันนี้นะครับผม HS ของเราเนี่ย เวลาเขาดึงนะครับผมเขาจะค่อยๆดึงแบบเหมือนช่วยจับตลอดเวลาเหมือนเราจับอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วจะมีเหมือนกับมีคนคอยประคองพวงมาลัยตรงนี้ให้ตลอดเวลา คือเขาจะหน่วงแบบ คอยดึงให้เรารู้สึกได้ตลอดเวลา ไม่ใช่มากระตุกที่มือเรานะครับทำให้การขับขี่หรือการเข้าเลนเนี่ยมันนุ่มมากๆ อันนี้ผมอธิบายแล้วผมอาจจะ สื่อไปไม่ครบอะเนาะแนะนำว่ามาทดลองขับกับแอมนะครับเดี๋ยวแอมจะพาไป test รับรองไม่ใช่ไป test แค่ยูเทิร์นเดียวแน่นอนเดี๋ยวผมพาไปในสนามที่ ในถนนที่มัน test ได้จริงๆไม่ต้องห่วงนะครับ พูดตัวนี้เยอะหน่อยนะเพราะว่าระบบเขาเยอะจริงๆ ตัวนี้ผมก็ทำคลิปไปแล้วเนาะ ว่างๆนั่งดูข่าวได้นะครับอัปเดตข่าวสารต่างๆได้มี Navigator ในตัวนะครับ คันนี้ถ้าเกิดว่าเราขับชนเนาะสมมุติผมขับรถเกิดอุบัติเหตุชนตุ้มถุงลมแตกตุ้มขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วผมสลบอยู่คาพวงมาลัยนะตัวรถนะครับเขาจะมีระบบที่เขาเรียกว่า emergency call นะครับก็คือโทรหาเบอร์ฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมส่งตำแหน่ง GPS ไปหาเบอร์นั้นด้วยนะครับคือเจ๋งมากๆเลยสมมุติว่าผมขับรถตกเขาตะแคงตีลังกาโอ้โหสลบคาที่นะครับผมตัวรถก็จะทำการโทรหาเบอร์ฉุกเฉินให้มีคนมาช่วยได้ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของประเทศไทยก็แล้วแต่นะครับผมอันนี้เจ๋งมากๆเลย Panoramic sunroof นะครับ กับเบาะด้านหลังที่กว้างมากๆเลย <laughs> ต้องลากเสียงหน่อยนะเพราะมันกว้างจริงเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยลองแนะนำมาให้ลองดูเพราะว่า ไม่รู้ว่าผมสูง170กว่าแล้วผม รู้สึก ผมตัวเล็กไปเลยอะเมื่ออยู่ในรถคันนี้ครับผม มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะสำหรับรถนะครับผมคันนี้ ตัวนี้นะครับสังเกตนะ สังเกตอะไรไหมครับ ตรงนี้นะครับจะมีขอบยางเห็นไหม ตรงนี้จะมีขอบยางเวลาเราปิดประตูนะครับผมตรงขอบยางตรงขอบประตูเนี่ยมันจะปิดงับตรงนี้พอดี ทำให้ตรงนี้นะครับตรงที่เราต้องก้าวขามาแล้วน่องเรามักจะสัมผัสกับตรงนี้จะไม่มีฝุ่นเลอะนะครับผม ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือนอกจากขาไม่เลอะแล้วเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องในการเก็บเสียงได้ดีมากๆเลยนะครับผมอย่าลืมไปลองแล้วก็สังเกตกันดูนะครับผม เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปแค่นี้ก่อนเนาะใครมาแล้วไม่เจอบูธไม่เป็นไรนะเอาไว้เดี๋ยวผมส่งทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับผม ก็ยังไงก็ติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมแล้วลูกค้าคนไหนหรือเพื่อนๆคนไหนที่ออกรถกับแอมโดยที่กดติดตามช่องแอมแล้วนะเดี๋ยวแอมมีของรางวัลพิเศษให้ด้วยเจอกันครับผม
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.